สองพ่อลูกนั่งคุยกัน ผู้เป็นพ่อบอกว่า ถ้าพ่อตายไม่ต้องสวดเทศอภิธรรมนะ ทำไมไม่สวดล่ะพ่อ อ๋อ การสวดอภิธรรม คือการสวดเพื่อให้คนเป็นได้รู้จักธรรมะ ได้สำนึกว่าการใช้ชีวิตอย่าประมาท แต่สมัยนี้ต่อให้เทศ100 วัน ก็ไปนั่งคุยกัน ก้มหน้าดูแต่โทรศัพท์ สู้ให้พระสงฆ์ท่านพักผ่อนดีกว่า หรือถ้าขัดไม่ได้จริงๆ ก็สวดแค่1 คืนแล้วเผาเลย แล้วอย่างนี้ลูกหลานจะมาทันเผาหรือพ่อ อ๋อ การเผาศพนั้นเป็นหน้าที่ของสัปเหร่อ ส่วนลูกหลานญาติพี่น้อง คือผู้ร่วมพิธี ถ้าเขาคิดถึงเราให้มาหาเราตอนยังไม่ตาย ตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่ จะได้รู้สึกถึงความรักและกตัญญูของลูกหลานของญาติพี่น้องพอได้ชื่นใจ แต่ถ้าหากตายแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ ลำบากกันเปล่าๆ มีอะไรที่จำเป็นต้องทำมากมายก็ทำต่อไป และการมางานคนอยู่ก็ต้องลำบาก ยุ่งยากเตรียมการดูแลต้อนรับอีก แล้วคนที่เราเคยไปช่วยงานเขาล่ะ เขาอยากกลับมาช่วยงานเราบ้าง หรือคนที่รู้จักที่นับถือกัน อยากมาร่วมทำบุญกับพ่อล่ะ เวลาที่เราแบ่งปันให้คนอื่น ทำความดี อย่าหวังถึงสิ่งตอบแทน หรือคาดหวังว่าเขาต้องกลับมาตอบแทนเรา การให้ก็ให้ทำตามกำลังของเรา ให้แล้วคือการได้ฝึกจิตใจเมตตา ละกิเลสความอยากต่างๆ และสำหรับคนที่รู้จักพ่อ อยากจะช่วยเหลือ ก็ให้เขาเอาเงินส่วนนั้นทำกับพ่อแม่ หรือบุพการี ถ้าไม่มี ก็ไปมอบให้กับผู้ยากไร้ หรือที่ไหนก็ได้ตามสะดวกของแต่ละคน แล้วก็อธิษฐานจิตบอกพ่อ แค่นั้นก็พอแล้ว และการอ่านประวัติก็ไม่จำเป็นต้องสรรหาคำมาบอกเล่าคุณความดีให้เสียเวลาเผา เดี๋ยวจะค่ำมืด กว่าจะได้เก็บกระดูก เพราะที่ผ่านมาและนับจากนี้ไป พ่อจะสร้างคุณความดีไว้กับแผ่นดิน โดยการปลูกต้นไม้ สร้างป่า และธรรมชาติให้เป็นอนุสรณ์ให้บอกเล่าประวัติของพ่อเอง ลูกชายหมดคำถาม แต่มีกำลังใจเพิ่มขึ้น ที่จะช่วยพ่อปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะฝากชีวประวัติพ่อไว้ในแผ่นดินต่อไป การทำความดีกับใครนั้น อย่าไปหวังสิ่งตอบแทน หรืออย่าไปคาดหวังเพื่อให้คนนั้นทำดีกับเราคืนมา แต่ให้ทำออกมาจากใจของเราจริงๆ แค่นั้นก็พอ จบไปแล้วค่ะ สำหรับเรื่องราวของชายผู้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ขอขอบคุณที่มาของเรื่อง จากดอนเจดีย์บ้านเรา และขอได้รับความขอบคุณจากช่องสรรหามาเล่าสู่กันฟัง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ